สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายมงอีกแล้วค่ะยามมื้อเช้าเฮ็ดแนวกินคือเก่าค่ะ มื้อนี้เมนูของยายมงก็คือสิผัดหมู ใส่พริกหยวกค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อหมูสันคอ หั่นซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องอัน ปรุงก็มีทั้งหลายก็มีพริกหยวก ต้นหอม แล้วก็แครอทนิดหน่อย เขียดเทศใส่น้ำค่ะ แล้วก็ หัวหอมค่ะ นี่ก็กระเทียม แล้วก็พริกซอยค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็มี น้ำซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็ซอสปรุงรส รสดี ซอสหอย ชูรส น้ำตาลนิดหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะน้ำตาล เครื่องปรุงก็มีเท่านี้ค่ะ ง่ายๆ ยายมงก็สิลงมือเฮ็ดแล้วเด้อค่ะ ติดเตาไว้แล้วพี่น้อง เตาน้อยๆ ติดไว้แล้ว ตั้งหม้อลงเลยค่ะ ตั้งกล้องจักหน่อยค่ะพี่น้อง บ่มีมือกล้อง บ่มีตากล้องเลย เอาน้ำมันลงไปเลย กระเทียมลงไปเจียวให้หอมค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ของก็หาง่ายๆ อยู่ในตู้เย็น เจียวกระเทียมให้หอม กระเทียมเหลืองเอาหมูลงไปเลยค่ะ ผัดหมูให้สุกค่ะ ปรุงเครื่องลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรส ผงชูรส รสดีลงไปค่ะ น้ำมันหอย ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่แครอทลงไปค่ะพี่น้อง พริกหยวกลงไปเลยค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำลงไปจักหน่อยพี่น้อง หม้อแห้งค่ะ หอมใหญ่ลงไปเลย เฮ็ดกินง่ายๆ แบบบ้านๆ นี่แหละพี่น้อง พริกซอยลงไปเลยค่ะ ชิมเบิ่งรส เติมน้ำตาลเล็กน้อย
ใส่ขึ้นใส่
ใส่เขือเทศลงไปจ้า ผู้บ่มักก็บ่ใส่ค่ะ มื้อนี้ใส่หลายอย่างค่ะพี่น้อง ตามด้วยต้นหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมตักใส่จานค่ะ
ใส่อะไร
ใส่หยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ผัดหมูใส่พริกหยวก กินยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ ข้าวจานใหญ่ๆ มากินกับพริก ผัดหมูกับพริกหยวกค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ